ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พี่น้อง ผมพาพี่น้องมาเก็บพริกนะครับ นี่ครับ ในป่าพริกนะครับ อิสราเอล ภาคใต้ หมู่บ้านอีดานนะครับ นี่ครับ พริกส้มนะครับ เก็บมา เก็บมา ปิดใส่นี่แล้วก็แพ็คใส่บล็อกไว้นะครับ เป็นบล็อกนี่ครับ เรียงบล็อกครับ สีส้ม หน่วยเขียวๆ นี่ก็เอานะครับ เขียวแต่เขียวบ่หลายนะครับ นี่ครับ ได้หลายอยู่ครับ เขียนไปเรื่อยนะครับ นี่ครับ อยู่นี่มีอยู่สามสีนะครับ มีสีส้ม สีแดง แล้วก็สีเหลืองนะครับ มีสามสี แล้วก็มีมะเขือนำ มะเขือที่ผมลงคลิปไปที่แล้วนะครับ นี่ครับ สำหรับคนที่สิมาอิสราเอลนะครับ ลูกใหญ่นะครับ พริกหยวก นี่ครับ เป็นคำพม่านะครับ คำพม่าเขาเรียกว่าคำพม่า บ้านเฮาก็เรียกว่าโรงเรือนนะครับ ใหญ่ครับ เท่าสนามฟุตบอลนะครับ ทางนู้นอาจสิบ่ค่อยเห็นปานใดเพราะแดดส่องนะครับ นี่ครับ เบิ่งไว้เด้อ ภาคใต้ ตอนนี้เข้าฤดูร้อนแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่เวลาเปลี่ยนนะครับ เป็นวันที่เวลาเปลี่ยน ก็สิเร็วขึ้นชั่วโมงหนึ่งนะครับ จากปกติเป็น 5 ชั่วโมง วันนี้เร็วขึ้นชั่วโมงหนึ่ง 6 โมงเช้ายังมืดอยู่เลยนะครับ มื้อนี้เวลาเปลี่ยนตั้งแต่ตี 2 คืนนี้ ส่ำนี้ก่อนครับเด้อ จะได้เฮ็ดงอกเฮ็ดงานก็ ลักถอกลักถ่ายดอก สวัสดีครับเด้อ